ข้าแถวนะคะข้าแถวเลยนะใบไบพร้อมพี่โน้ลั anyway> oh ีช่นดีนะนงตค่ะพี่น้ตแต่ไม่เลยเดไปั เที่ยวญี่ปุ่นให้สนุกนะเที่ยวผมรักพวกคุณมากนะดูแลตัวเองกันนะรับรองกันคะจิ๋นลุง ขอถ่ายรูปยขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยพี่น้องพี่น้องน้องขอถ่ายได้เลยถ่ายถ่ายแก๊งพี่น้องก่อนระวังน่อยถ่ายนะลูกกัน้ัคบะ้ค่ะค่ะ ได้เลยถ่ายร้ปองูน่งขอถ่ายรูปของหนึ่งได้กคนหนได้ครับได้ต้อ um ่ายน๊ได้เลยครับทุกคนเข้าแถวข้างหลังนี้เลยค่ะยืนตรงนี้เลยเอไปแล้วยืนตรงนี้เลยค่ะยืนเรียงหน้ ยหน่อยเอาั้งหนังเนี่ยค่ะยืนตรงนี้โน,นยืนตรงนี้ลูกนช่ง่ะอะโนยืนนี้อะเอาเลยค่ะขยายอไปลูกขยายไปน,นัานางนะะงน่านางข้างหน้านั่งนะคะข้างหน้าขังนาขางหน้าข้างหน้าน่ข้างหน้านนางนหน่อย